ข้อควรระวังนะครับสำหรับคนที่อยากจะปลูกต้นมะค่าโมงนะครับ หรือปลูกไปแล้วนะครับ ข้อควรระวังก็คือเวลาที่เขาเริ่มโตมากิ่งเล็กๆนะครับ ให้เราไปดูบ่อยๆครับ แล้วก็แต่งกิ่งของเขานะครับ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ต้นเขาโตขึ้นมาประมาณ 70-80 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็แตกง่าม อันนี้โดยธรรมชาติของต้นมะค่าโมงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาแต่งกิ่งทัน เราเอากิ่งนึงออก เขาก็จะกลับมาตรงเหมือนเดิมครับ ถึงไม่ตรงมากเขาก็จะตรง สามารถใช้เนื้อไม้ได้ดีกว่านี้นะครับ เราถามว่าแบบนี้ใช้เนื้อไม้ได้ไหม ก็ยังใช้ได้ครับ กิ่งสองกิ่งก็ใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่า เขาเป็นกิ่งเดียวตรงๆขึ้นไปนะครับ เป็นลำเดียวคือตรงๆขึ้นไป มันจะใช้ได้ดีกว่านี้นะครับ ฝากสำหรับใครที่ปลูกมะค่าโมงนะครับ แนะนำให้ไปแต่งกิ่งเขาบ่อยๆนะครับ แต่งตั้งแต่กิ่งเขาเล็กๆ ต้นเขาจะไม่ช้ำนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับทิดวัลทันเกษตร สวัสดีครับ